เอาละครับ ถึงแล้วเส้นทางศึกษาธรรม ไม่ใช่ธรรมะนะ ธรรมชาติ ต้นกระบากใหญ่ ไปแล้วครับ มา เตรียมลงไปแล้วครับ นี่ทางเดินลงไป 400 เมตร นี่มีกระบองแห้งเจียด้วย ซื้องอคงไป ไป ดอกไม้เนาะ ดอกไม้ธรรมชาติมันสวยจริงๆ สีม่วง ค่อยๆ ลง เนี่ย บรรยากาศเสียงนกเสียงกา โอ้ แต่เสียงนกเสียงกาเยอะจริงๆ อะ นี่ต้นมะห้า ต้นมะห้า ค่อยๆ แล้วระวังหน้าทิ่ม ค่อยลง เราไม่รีบ บ้านเราอยู่ไกลแต่เราไม่รีบ <laughs> คนที่เขามาไกลๆ เขายังไม่รีบเลย โอ้ ธรรมชาติจริงๆ
โอ้ ในป่านี่ต้องล้างด้วยวะ
นี่สิ ธรรมชาติบำบัด ระวังเด้อ มัน
แต่ที่ขึ้นไอ้อะไรนะ
จับราวด้วย จับราว
มาลาวลาว
<laughs> คนละราว
ไอ้ที่อะไรนะเยนิด ไอ้ที่พระพุทธบาทดอยโล้นอ่ะ อันนั้นขาขึ้นเนาะ อันนี้เราขาลง
เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้น
แต่เขาบอกขึ้นนี่สิ
ตอนขึ้นนี่แหละ ตอนลงไม่เท่าไหร่หรอก
ที่ช่องเย็นนะ เขาบอกว่าต้องขึ้น ขึ้นแล้วก็ <laughs> ขาขึ้น แต่กระบากเราต้องลงไป แต่ที่
สวยงาม สวยงามครับ นี่เส้นทางศึกษาธรรม ธรรมชาติ อ๋อ เขาถึงมีไม้ให้ก็เพราะว่า เอ๊ะ เวลาค้ำยันเวลาลงนะ ไม่งั้นหัวทิ่มอะ
ขึ้นเลย ยังไป ก็จะไม่ได้แบกน้องขึ้น
ปาดโธ่ ให้แบกนี่นะ ปาด งั้นก็กลับขึ้นไปรอข้างบนเถอะ
บ้าหรือเปล่า
ดูสิ ก็ดูเนี่ย ดีเขายังมีไอ้นี่ลงเป็น
ต้นตีนเป็ดเขา
โอ้
ต้นตีนเป็ดเขา
นี่ครับ ยางปาย ต้นยางปาย
ไม่ ถ้าจะเป็นทางอย่างนี้เลย กระนกเดินมาย่านนะ แต่ถ้าเป็นที่บ้านเป็นบันไดขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
นี่ก็ยังดีเขาทำเป็นขั้นบันไดให้ นี่ตีน
ต้นพะโล้
ทะโล้ นึกว่าพะโล้
พะโล้ ไม่ใช่พะโล้
ต้นตีนเป็ดเขา ไม่ใช่ตีนเป็ดเรา
อะไรนะ แค่แป๊บเดียวปวดเลยเหรอ
ฮะ เออ ถ้าไม่ไหวก็กลับ
อะไรยังไม่ทันถึง100 เมตรเลย
ใช่ ค่อยๆ400
ไว้มากี่เมตรอะยายนิด
เมตรหนึ่ง
400
ไม่ถึงครึ่ง
เกือบครึ่งกิโลอ่ะ400 เมตร เกือบครึ่งกิโล
ทางมันแค่เป็นทางชันลงไป
อืม
ทั้งหมดนี่ครึ่งกิโลใช่ไหม
เกือบเกือบไม่ถึงหรอก400 เมตร กลับขึ้นมาก็เกือบโลอ่ะ
ไปกลับยังไม่ถึงโลเลย
อืม ค่อยๆลง เพราะว่าหัวเข่า
แล้วต้นมันสวยมากอ่ะ
ดูเยนิดดิ
ทีแรกนึกว่าเข็ม
ไม่ใช่
ว่าเข็มม่วงแต่มันไม่ใช่อ่ะ นกเนี่ย
เอียงเออเอียงข้างลง
สวยมากอ่ะ
ถ้าลงตรงๆหัวเข่ามันจะกระแทกมันต้องเอียงลง
ว่าเป็นแต่เราก็ต้อง
ถ้าเอียงลงมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่อยมาถ่ายรูป
อืม ค่อยๆลงไป ไม่ต้องรีบ เหนื่อยแล้วก็พัก คนแก่สวฮะลงแบบเร็วๆไม่ได้
เร็วจะไม่ได้
คลิปนี้ก่อนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งครับผม
กลางเปล่า
กำลังลงกำลังไป
ยายนิดอะโคตร
กำลังเดินลงไปต้นกระบากใหญ่